สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Most News นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเราสองคนค่ะ แนนนรดาก่อสุวรรณค่ะ
ค่ะและฟลุกสาวิตรีสารวาสนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะ วันนี้มีหลากหลายเรื่องนะคะ ต้องเป็นต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่อินเทรนด์มากๆนะคะปัจจุบันนี้นะคะเราก็อ่านหนังสือแบบธรรมดานี่แหละ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเชยไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะมีหนังสือแบบอีบุ๊กกันนะคะ ในเรื่องของวิชาวิทย์และก็คณิตนั่นเองน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับอีบุ๊กนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามในรายละเอียดเนื้อข่าวกันค่ะ
อืม
และนอกเหนือจากนี้นะคะ ฝีมือของคนไทยค่ะทำเครื่องกรองฝุ่นแบบไม่ย้อนกลับในโรงงานหล่อโลหะนั่นเองค่ะ
อืม
และจะช่วยให้คนไทยนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ค่ะ รวมไปถึงอีก สอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ที่เรามานำเสนอค่ะ ทางด้านของ TCELS มีการผนึกกำลังนะคะ ร่วมกับโรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ มีการผุดแอปพลิเคชันขึ้นมา ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวเรื่องกับจีโนมของมนุษย์แต่เราจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร
ค่ะ
หรือสามารถที่จะศึกษาเรียนรู้ได้อย่างไร วันนี้มีรายละเอียดมานำเสนอค่ะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ทางรัฐบาลมีการสั่งการนะคะ ให้ทางด้านของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะ เร่งที่จะมีการพัฒนาโมเดล เพื่อที่จะสนับสนุนในส่วนของโซนนิ่งการทำการเกษตรเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยนั่นเอง ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของแอปพลิเคชันที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจหลังจากที่ฟังรายละเอียดในเรื่องนี้แล้วดาวน์โหลดได้เลยทันทีค่ะ ทั้งในส่วนของ Android แล้วก็สมาร์ทโฟนปกติทั้ง iOS นะคะ แล้วก็ Android นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของ TCELS ก็มีการผนึกกำลังร่วมกับโรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็มหาวิทยาลัยนเรศวร เพื่อที่จะผุดแอปพลิเคชันที่ว่านี้สำหรับเรื่องของจีโนมมนุษย์นั่นเองค่ะ ทางด้านศาสตราจารย์ ดรวสันต์จันทราทิตย์ หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวค่ะว่า การวิจัยด้านจีโนมมนุษย์นั้นได้พัฒนาก้าวเข้ามาสู่จุดที่สามารถจะนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ด้านการแพทย์ เพื่อการป้องกัน ดูแล และรักษาโรคต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะทางด้านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบัน นายบารักโอบามา ได้มีการกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ ในการแถลงเปิดสภาประจำปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด ในเรื่องของการแพทย์แนวใหม่ที่จะมีความแม่นยำสูงนั้น หรือเรียกว่าการแพทย์แม่นยำที่จะต้องอาศัยข้อมูลจากการถอดรหัสพันธุกรรมผู้ป่วยรวมทั้งญาติสายตรง ทั้งจีโนมนำมาใช้วิเคราะห์เพื่อการรักษา ดังนั้นเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไป รวมไปถึงแพทย์และบุคลากรทางด้านการแพทย์ ได้รับความรู้และมีความเข้าใจเกี่ยวกับจีโนมทางการแพทย์ และประโยชน์ของการนำไปใช้กับประชากรไทย ทางสำนักปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือ TCELS ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยนเรศวร ได้ร่วมกันจัดทำแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการศึกษา วิจัย และพัฒนา นวัตกรรมการถอดรหัสพันธุกรรม ดี เอ็น เอ บนจีโนมมนุษย์ รวมทั้งการนำไปประยุกต์ใช้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาล ให้กับประชาชนที่สนใจ สามารถเข้าใจได้โดยง่าย ประกอบด้วยเนื้อหาในรูปแบบภาพเคลื่อนไหวพร้อมเสียง ประกอบมินิเกม และแบบทดสอบวัดความรู้ ในลักษณะเกมเสริมการเรียนรู้ โดยประชาชนทั่วไปที่มีสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ที่ใช้ในระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจีโนมทางการแพทย์ มาศึกษาหาความรู้ได้ โดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยใช้คำค้นหาที่ว่า จีโนมทางการแพทย์ หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Medical Genomics ผ่าน Google Play Store หรือ Apple Store มาติดตั้งไว้บนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ในทันทีค่ะ สำหรับเนื้อหาจีโนมทางการแพทย์ที่มีการบรรจุเอาไว้ในแอปพลิเคชัน ถูกจัดแบ่งออกเป็น เก้า บท ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่การถอดรหัสพันธุกรรมบนเครื่องถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมรุ่นใหม่ที่ทันสมัย และการถอดรหัสพันธุกรรมเชื้อก่อโรคอุบัติใหม่ อุบัติซ้ำ การถอดรหัสและวิเคราะห์ลำดับเบสเชื้อไวรัสดื้อยา ตรวจกรองทารกแรกเกิดทั้งจีโนม ว่ามีการกลายพันธุ์ที่ยีนใดหรือไม่ เพื่อการป้องกันดูแลและรักษาได้ทันท่วงทีหลังคลอด เภสัชพันธุศาสตร์กับการตรวจยีนก่อนเพื่อที่จะมีการเลือกใช้ยาที่เหมาะสมในแต่ละบุคคล การถอดรหัสพันธุกรรมผู้ป่วยทั้งจีโนมเพื่อสืบค้นว่าโรคที่ไม่ทราบสาเหตุที่เป็นอยู่นั้นมีสาเหตุมาจากการกลายพันธุ์ที่ยีนใด สามารถมีวิธีหรือว่ายาที่ใช้รักษาตัวผู้ป่วยเอง หรือป้องกันญาติสายตรงที่ไม่มีอาการมิให้ถ่ายไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้หรือไม่ และในท้ายที่สุดเป็นการถอดรหัสพันธุกรรมของเซลล์มะเร็ง เพื่อที่จะเลือกใช้ยาที่สามารถทำลายเซลล์มะเร็งได้อย่างจำเพาะค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลพื้นฐาน
ค่ะ
ทางด้านสุขภาพของประชาชนทั่วไปนะคะ ซึ่งอาจจะบางคนบอกว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้กับแพทย์หรือเปล่า แต่เชื่อว่าทุกคนถ้ามีพื้นฐานในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็มีพื้นฐานในเรื่องต่างๆของการรักษาสุขภาพตัวเองนั้น
ค่ะ
น่าจะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องที่ทันสมัยเลยนะคะ สำหรับตอนนี้ก็มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านหนังสือนั้นก็จะต้องไปที่ e-books นั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสามารถเปิดอ่านได้ตามสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตรวมไปถึงจะเป็นระบบ Android หรือว่า iOS ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งทางสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าสสวทนั้นได้ผลิตและพัฒนาหนังสือเรียนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-book ขึ้นมาค่ะสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าสสวท ได้ผลิตและพัฒนาหนังสือเรียนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-books นั่นเองนะคะ แล้วก็สื่อดิจิทัลประเภทต่างๆเป็นจำนวนมากค่ะ เพื่อให้บริการแก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ซึ่ง e-books วิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนั้น ให้บริการแล้วค่ะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซแมท ดอท โอ อาร์ จี สแลช อีบุ๊ก นั่นเองค่ะ สำหรับ e-books นั้นเป็นหนังสือเรียนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับหนังสือเรียนฉบับจริงทุกประการค่ะ โดยมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันจากหนังสือเรียนฉบับจริงนั่นก็คือในบางหน้าของหนังสือเรียนที่เป็นเนื้อหาหรือว่าบทเรียนนั้นอาจจะทำความเข้าใจได้ยาก ก็จะมีสื่อมัลติมีเดียในรูปแบบต่างๆนะคะ เช่นเป็นวีดิทัศน์ แอนิเมชัน เกม ภาพสามมิติ เข้ามาประกอบเพื่อช่วยให้นักเรียนนั้นสามารถเข้าใจเนื้อหาบทเรียนในหนังสือเรียนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถ้าฟังแบบนี้แล้วจะทำให้แรงจูงใจในการอ่านหนังสืออาจจะมีมากขึ้นนะคะ ต้องยอมรับว่าในรุ่นของเรานั้นยังเปิดหนังสืออ่าน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนั้นก็มองว่าทั้งในส่วนของการอ่านหนังสือแบบ e-books
ค่ะ จริงๆค่ะ
หรือว่าการอ่านหนังสือจากบทเรียนแบบจริงๆที่เราสามารถสัมผัสได้ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
อาจจะด้วยลักษณะพฤติกรรมหรือว่านิสัยส่วนตัวคือเป็นคนที่ชอบเลคเชอร์หรือว่าเขียนแล้วก็จดต่างๆลงไปในหนังสือเรียน
ค่ะ
แต่พอมาอยู่ในส่วนของ
ค่ะ
e-books แล้วบางครั้งเราอาจจะจดหรือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องแยกออกมาจดต่างหาก แต่ก็เป็นการเพิ่มความน่าสนใจในเรื่องของการเรียน
ค่ะ
เพราะบางครั้งหนังสือไม่สามารถแสดงภาพแอนิเมชันได้
ค่ะ
ไม่สามารถมีภาพสามมิติได้ แต่ในส่วนของ e-book สามารถตอบโจทย์ได้ และที่สำคัญเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ จะเห็นได้ว่านี่คือเรื่องของน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่จะมาเป็นแรงจูงใจทำให้พวกเขานั้นอ่านหนังสือได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งข่าวเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวของเทคโนโลยีเรื่องราวของนวัตกรรมที่ถูกดำเนินงานด้วยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ ก็มีการพัฒนาแล้วก็มายกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ซึ่งในส่วนของโครงการต่อไปนั้นทางด้านของรัฐบาลค่ะ ได้มีการมอบหมายให้ทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินั้นทำการพัฒนาระบบแล้วก็เร่งพัฒนาโมเดล เพื่อที่จะหนุนในส่วนของโมเดล เรื่องของโซนนิ่งกับการเกษตรนั่นเองค่ะจะเป็นอย่างไรมาติดตามได้ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของรัฐบาลนะคะมีการสั่งการให้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินั้นจัดทำและก็มีการพัฒนาระบบสารสนเทศข้อมูลเพื่อที่จะสนับสนุนโครงการโซนนิ่งเกษตรตั้งเป้าหมาย ห้า ปีให้ได้เครื่องมือที่ช่วยคำนวณวางแผนการเพาะปลูกระดับเกษตรกรรายย่อยจังหวัดและระดับภาคซึ่งล่าสุดค่ะทีมวิจัยก็มีการเลือกจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นพื้นที่นำร่องเปลี่ยนจากนาข้าวเป็นไร่อ้อยหวังที่จะให้มีการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้สูงที่สุดซึ่งทางด้านของคุณทวีศักดิ์ กออนันตกูลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ได้เปิดเผยค่ะว่าทางสวทช.นั้นได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลให้ดำเนินงานและก็ส่วนของโครงการบูรณาการข้อมูลและการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินด้านการเกษตรซึ่งมีระยะเวลาดำเนินโครงการ ห้า ปีจากข้อมูลของโครงการช่วยสนับสนุนการทำโซนนิ่งเกษตรให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั้นเชื่อได้ว่าจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการผลิตสินค้าเกษตรให้เพียงพอและสะท้อนความต้องการที่แท้จริงของท้องตลาดได้รวมทั้งเป็นการรองรับการวิจัยพัฒนาและการพยากรณ์ปริมาณอุปสงค์อุปทานของตลาดได้อย่างแม่นยำในขณะเดียวกันเกษตรกรรายย่อยก็สามารถที่จะให้ข้อมูลการผลิตได้ด้วยตัวเองและได้รับข้อมูลการคาดการณ์ผลผลิตและราคาล่วงหน้าได้อีกทางหนึ่งส่งผลให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นและช่วยลดภาระของรัฐบาลในการอุดหนุนสินค้าเกษตรในอนาคตมีการคาดการณ์กันว่าเมื่อสิ้นสุดโครงการในอีก ห้า ปีข้างหน้าเกษตรกรจะมีรายได้สุทธิเพิ่มขึ้นจากการปลูกข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องมีการรับจำนำราคาข้าวในขณะที่ภาครัฐก็จะมีเครื่องมือช่วยและสนับสนุนในการตัดสินใจทำยุทธศาสตร์โซนนิ่งบนพื้นฐานข้อมูลที่ถูกต้องทันเหตุการณ์และเชื่อถือได้ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้อำนวยการของสวทช.ได้กล่าวเอาไว้ค่ะนอกจากนี้ค่ะทางด้านของคุณจุรารัตน์ตันประเสริฐหัวหน้าโครงการบูรณาการข้อมูลและผู้อำนวยการหน่วยวิจัยสารสนเทศการสื่อสารและการคำนวณศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือว่า เน็กเทค ได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าโครงการนี้ได้มีการเน้นรวบรวมและบูรณาการข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องอาทิกรมการค้าภายในกรมพัฒนาที่ดินสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกรมการข้าวกรมอุตุนิยมวิทยากรมป่าไม้ธนาคารธกสรวมทั้งสร้างแบบจำลองการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่นำร่องของจังหวัดและจากนั้นก็จะนำไปขยายผลใช้งานไปยังพื้นที่ในภาคอื่นๆอาทิภาคเหนือและภาคอีสานตามลำดับค่ะ ซึ่งในช่วงแรกนี้ก็จะมีการทำข้อมูล แล้วก็โฟกัสไปในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการปลูกข้าว แต่เกษตรกรนั้นยังสามารถปลูกข้าวได้ รวมถึงพืชทดแทนในประเภทใดที่เหมาะสม โดยจะมีการพิจารณาถึงที่ตั้งของโรงงานแปรรูป และปริมาณผลผลิตในพื้นที่ จากนั้นจะให้คำแนะนำกับเกษตรกรว่า พืชประเภทใดที่เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆ จะได้กำไรต่อไร่เท่าไหร่ ส่วนการตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนมาปลูกพืชทดแทนหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวเกษตรกรเอง โดยข้อมูลอีกส่วนก็จะทำเป็นรายงานนำเสนอในระดับนโยบาย คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งก็น่าแปลกใจที่พบว่าไม่มีหน่วยงานใดทำข้อมูลความต้องการผลผลิตทางการเกษตรแต่ละชนิดในประเทศ ซึ่งข้อมูลทางด้านการเกษตรนั้นณเวลานี้ถือว่าอยู่กระจัดกระจายเป็นอย่างมากน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การโซนนิ่งไม่เกิดผล อย่างไรก็ตามค่ะ การที่รัฐบาลมีการประกาศเป็นนโยบายออกมาอย่างชัดเจน ตนเองก็เชื่อว่าจะทำให้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานเจ้าของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของข้อมูลทั้งหมดค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าอาชีพเกษตรกรรมนั้นเป็นอาชีพของคนไทย
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็จะต้องปลูกข้าวหรือไม่ก็อาจจะปลูกอาหารอื่นๆขึ้นมานะคะทำสวนนะคะ
ทำ พืชสวนไร่นาค่ะ
ก็เป็นอาชีพของคนไทยค่ะ ทางรัฐบาลเองก็มีนโยบายที่จะสนับสนุนทางด้านนี้นะคะ เพื่อให้เกษตรกรนั้นมีรายได้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ถ้าทำนาหรือว่าเอ่อปลูกสินค้าอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะทำสวนทำนาทำไร่ก็ตาม ถ้าเกิดว่าไม่มีการวางแผนนั้น ก็อาจจะทำให้ทุนหายกำไรหดว่ากันอย่างนั้นเลยนะคะสำหรับเรื่องของการวางแผนให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ดูแนวโน้มของการตลาดด้วยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะ เป็นฝีมือของคนไทยนะคะ ได้ผลิตเครื่องกรองค่ะ แบบฝุ่นไม่ย้อนกลับในโรงงานหล่อโลหะ เรื่องนี้น่าสนใจค่ะ Reverse Air เครื่องกรองอากาศในระบบอุตสาหกรรมหล่อโลหะแบบฝุ่นไม่ย้อนกลับนะคะ เป็นฝีมือของนักวิจัยไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้ร่วมกันกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และบริษัท ดี เอส ที แอล จำกัด ได้ทำการเปิดตัวเครื่องกรองอากาศในระบบอุตสาหกรรมหล่อโลหะแบบฝุ่นไม่ย้อนกลับค่ะ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมลดในเรื่องของการนำเข้าเครื่องจักรราคาแพง อีกทั้งยังเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั้นกำลังได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง เพราะว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของมนุษย์โดยตรง โดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบของโรงงาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นตลอดเวลาจากกระบวนการการผลิตในอุตสาหกรรมเช่น อุตสาหกรรมหล่อโลหะ ซึ่งถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ ระบบกรองอากาศในอุตสาหกรรมหล่อโลหะแบบฝุ่นไม่ย้อนกลับ หรือว่า Reverse Air นั้น จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่อุตสาหกรรมต้องซื้อเทคโนโลยีและเครื่องจักรเข้ามาใช้ในสายการผลิตค่ะ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นิธิบูรณจันทร์ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สวท มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะได้กล่าวค่ะว่าฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมหล่อโลหะ ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นโลหะหนักที่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม โรงงานส่วนใหญ่จึงต้องติดตั้งเครื่องกรองอากาศ เพื่อที่จะดักจับฝุ่นละอองที่ฟุ้งกระจายอยู่ในสายการผลิต เข้าไปกักเก็บไว้ในเครื่อง ก่อนที่จะนำไปกำจัดต่อไปค่ะ แต่ว่าเนื่องจากขนาดของฝุ่นนั้นก็มีความแตกต่างกันไปตามแต่ละอุตสาหกรรม รวมถึงขนาดและความถี่ของถุงกรองอากาศ และก็ระบบของการทำงานของเครื่อง จึงต้องมีองค์ความรู้ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งโครงการเครื่องกรองอากาศระบบอุตสาหกรรมหล่อโลหะ แบบฝุ่นไม่ย้อนกลับนี้ ถือว่าเป็นโครงการความร่วมมือกันในการดำเนินการวิจัยและพัฒนาขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการทำวิจัย จากสำนักส่งเสริมและการถ่ายทอดเทคโนโลยี กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณโครงการทั้งหมด และการวิจัยและพัฒนานี้นะคะ ยังเป็นการสร้างเครื่องกรองอากาศระบบ Reverse Air ขึ้นใช้เองในประเทศของเราค่ะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น อีกทั้งยังมีราคาถูกกว่านำเครื่องเข้ามา และก็ยังสามารถผลิตเพื่อส่งออกแข่งขันกับต่างประเทศได้อีกด้วยค่ะ เนื่องจากบริษัทนั้นได้เล็งเห็นข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น จากเทคโนโลยีที่ใช้กันอยู่นั้น ก็ยังคงขาดประสิทธิภาพในการดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เป็นโลหะหนัก ในอุตสาหกรรมหล่อโลหะ และปัญหาการถอดทำความสะอาดของระบบกรองอากาศที่ยุ่งยาก ทางบริษัทเองจึงให้ความสนใจและต้องการพัฒนาเครื่องกรองอากาศในระบบอุตสาหกรรมหล่อโลหะ แบบฝุ่นไม่ย้อนกลับขึ้นมาใหม่ค่ะ ให้มีคุณภาพเทียบเท่ากับระบบกรองอากาศของต่างประเทศ โดยใช้วัสดุที่ผลิตได้ในประเทศเองทั้งหมด อีกทั้งยังพัฒนาระบบ Cleaning System ซึ่งจะทำหน้าที่ในเรื่องของการทำความสะอาดถุงกรอง ซึ่งในบางครั้งเมื่อมีการใช้งานไปนานๆนั้น ระบบจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น และพัฒนาระบบเช็คถุงกรองตัน และยังสามารถตรวจเช็คได้อีกว่าระบบ Cleaning System นั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่อีกด้วยค่ะ
สำหรับ Reverse Air ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างของงานวิจัยจากการพัฒนาที่นำไปต่อยอดในภาคอุตสาหกรรมนะคะ ถ้าหากว่าได้รับการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณที่เรียกว่ามีความสำคัญกับการเดินหน้า
ค่ะ
จะทำให้ได้รับประโยชน์มากๆ แล้วก็เชื่อว่าโรงงานต่างๆ ภายในประเทศไทยในส่วนของภาคอุตสาหกรรมก็จะนิยมแล้วก็หันมาใช้ เพราะจริงๆแล้วเรื่องของการนำเข้าเรื่องของราคาเครื่องกรองอากาศต่างๆ
อืม
นี้ถือว่ามีส่วนสำคัญที่จะทำให้รายได้ที่จะได้รับนั้นก็ลดน้อยลงไปด้วยนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ
ค่ะ
ที่คนไทยทำขึ้นมาเพื่อคนไทยด้วยกันเองค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าเรื่องราวของ Most World นั้นรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่ค่ะ